ทุกคนเบิ่งเบิ่ง ไอเงยหน้าขึ้นมา
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปวิดีโอนี้นะคะ ไอไปเก็บเห็ดตอนค่ำๆค่ะทุกคนค่ะ หลังจากฝนหยุดตกแป๊บหนึ่งนะคะ ไอก็เข้าป่าไปถึงป่าประมาณห้าโมงเย็นค่ะ คลิปนี้ไอไปเก็บเมื่อวันศุกร์ที่ เก้า เดือนสิงหาคมนะคะ โอเค เดี๋ยวทุกคนมาตามดูเลยนะคะว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้นะคะ
โอ้ยทุกคนไอกลับมา ป่าความลับ เห็ดโตแล้ว ทุกคนดู ทุกคนจำได้ไหม ครั้งไอไม่แน่ใจว่าไอได้ถ่ายคลิปให้ดูไหมที่ไอมา ตั้งแต่ช่วงที่ไอกลับมาจากจากเมืองไทยอะเนาะ ไอมาตอนนั้นน่ะ ไอไม่ทันคนเขาเฮ้ยทุกคนดูดิ ก่อนจะเก็บเห็ดขอสวัสดีทุกคนก่อน วันนี้ฝนตกทั้งวันจริงๆนะคะ ตอนนี้เรามาถึงป่านี่เกือบห้าโมงเย็นแล้วค่ะทุกคนค่ะ พี่ขุนบอกว่าให้รีบเก็บนะ ฝนมันก็กำลังจะมา ดูดิ <laughs> พอไอมาถึงป่า ลมเริ่มมาแล้วทุกคนจ๋า วันนี้ไอต้องใส่ไอ้นี่ด้วยนะ สะท้อนแสงค่ะ อ่ะ เรามาเก็บกันเลยทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ คุณยายซ่าถามว่า ลูกไอ ทำไมหนูไม่ใส่ถุงมือ ไอได้บอกแม่ไปแล้วนะคะว่าไออะไม่ถนัดเพราะว่าไอถ่ายคลิปไปด้วยเนาะแล้วแบบ คือไอเป็นคนไม่ถนัดในการใส่ถุงมือเอาง่ายๆ บางคนเขาก็ถนัดค่ะ ไอไม่ถนัด ไอรู้สึกว่ามัน หยิบจับอะไรก็ไม่สะดวก แต่ก็รู้ว่ามันอันตรายอยู่อยู่แหละ เผื่อบางที เจอพวก ทากนะไอไม่กลัวเพราะทากเนี่ยเขาจะไม่ ไม่ฉกเรา <laughs> เดี๋ยวให้ดูดอกเห็ด สวยค่ะ ทากเขาจะไม่กัดเราแต่ มันก็จะอายุอายุอะเนาะ แต่ที่กลัวก็ จะเป็นพวกแมลง สัตว์กัดต่อยอะไรเงี้ย ดอกเห็ดกำลังสวยค่ะ ถึงฝนจะตกแต่ว่าเขายังไม่ได้ กลืนน้ำเข้าไปมาก นี่โอ้ว้าว โอเค พี่ขุนเดินอยู่ตรงริมทางค่ะ นางไม่ได้เอารองเท้าบูทมา นางมาเป็นผู้ให้กำลังใจกล้วยหนึ่งผลนะคะ วันนี้ ความเหลือง เหลืองเหลือง สวย ตอนนี้ฤดูการเปลี่ยนแล้วนะ ทุกคนมันกำลังเข้าไปฤดูใบไม้ร่วงละ เห็ดก็จะมีความเหลืองอ่อยมากขึ้นนะคะ ดูว้ายความสวย งามงามงามดีต่อใจ <laughs> อุ้ยพี่น้องแมว พี่น้องแมว เบิ่ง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  โอ้ยโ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 ย นี่นี่นี่มาแล้วเห็ดไอมาแล้ว โอ้ย <laughs> คำพี่หนึ่งชอบมาแซว บอกให้ไปเก็บกับพี่ฝน ไอ้ฝนน่ะมันหลับตาทำแกล้งไม่เห็นเห็ด <laughs> ไอ้ก็บอกพี่หนึ่งไอ้เก็บชิวๆพี่หนึ่ง คือเวลาเราน้อยเนาะเราก็รีบเก็บ รีบเก็บรีบกลับอะไรแบบเนี้ย เออ ทุกคนถ้าไปเยอะก็ลำบากอีกนะ เพราะส่วนใหญ่หยุดหนึ่งวันก็มาเก็บเห็ดใช่ไหม เออ แล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับไปทำงานวันรุ่งขึ้นอย่างเงี้ยเออ เก็บเยอะก็ดีใจอยู่ทุกคนแต่ก็ มันก็จะเหนื่อยตอนทำความสะอาดแหละ บางทีทิ้งไว้สองวันกว่าจะได้ทำความสะอาด อืม ดูดอกเห็ดโอ้ กลุ่มนี้ วันนี้เห็ดเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะสกปรกนิดหน่อยไม่เป็นไร เอาไปผึ่งไว้ค่ะ ทุกคนดู เห็ดผึ้งหวาน ดอกแก่ๆนะคะ ป๊าดเธอเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ว้าย นิ่มหมดแล้ว ไม่มีใครเห็นน้อง นี่ น้องมีอีกดอกหนึ่งค่ะทุกคนนี่นี่นี่ แต่ขึ้นลาไปแล้วตัวนี้นะคะ ว้าว ดอกใหญ่มากเลย เอา นี่คือ มันมันเหลือจากที่เขาเก็บทุกคนดูมันจะมีอยู่ทางนู้น อ่ะซูมเข้าไปมากๆก็จะมองไม่เห็นนู่นนะคะเหลืองๆเดี๋ยวเราเริ่มเก็บจากตรงนี้ก่อนเนาะ มาค่ะทุกคน อันนี้ น่าจะเป็นเห็ดที่เหลือจากที่เขาเก็บ หลายสัปดาห์แล้วมันเพิ่งจะโตขึ้นมาใหม่ อืม นี่ค่ะ นางงามใช่ค่ะยาว นี่ค่ะรอยเขาเก็บ เสียดายตอนที่ พี่ไก่กับคุณแม่ ตามไอมาเนาะตอนไหนไปเดนมาร์กอะ เขาคือเวลามันน้อยไงเราก็เลยไม่ได้เข้าป่า พอมาอยู่แค่เป็นทริปแค่หนึ่ง หนึ่งวันหนึ่งคืนนะทุกคนมันมันก็ไม่มีเวลาจะทำอะไร ต่างคนก็ต่างเหนื่อยด้วยแหละ นะคะ ไอก็เลยบอกพี่ไก่ว่า คือบริษัทที่เราเคยทำงานด้วยกันน่ะ เขาจะเกษียณอายุงานห้าสิบห้านะคะพี่ไก่นี้ห้าสิบ ห้าสิบสามย่าง ปีนี้พี่ไก่จะเต็มห้าสิบสี่นะคะ ก็จะทำงานอีกประมาณ ปีเศษๆอะนะคะ ก็จะเกษียณ ก็ก็เลยบอกเกษียณแล้วค่อยมาเที่ยวใหม่ เดี๋ยวจะพามาเที่ยวป่า <laughs> โอ้ย พี่น้อง ตรงนี้คือดีแต่ดีดีต่อใจทุกคนดู มันเหมือนเป็นภาพวาดเนาะเขียวๆแล้วเอาสีเหลืองมาแต้มอ่ะ อันนี้ขอถ่ายรูปนิดนึงนะ เก็บกล้องก่อน ตรงนี้ขาจะผอมๆ เอ้ยทุกคนฝนมาแล้ว เสียงลม พรุ่งนี้ลมพายุจะเข้านะคะ พรุ่งนี้ฝนอาจจะไม่ตกแต่พายุจะมา ก็เลยคิดว่าถ้าพรุ่งนี้ฝนไม่ตกแต่ถ้าพายุมานี่อันตราย ไอ้ก็เลยคิดว่าเออ ลองเข้ามาป่าวันนี้แหละ โอเค อันนี้เอาไหม แต่ถ้าขายาวก็น่าลุ้น แล้วก็อีกดอกหนึ่งทางนี้ โอเค ทุกคนดูดิ ว้าวน่ารักจังเลยอ่ะ นี่ สี่พี่น้อง สวยอ่ะ อู้สวย ตรงนี้เขาไม่เห็นหรือเขาไม่เอา <laughs> น่าจะเป็นอะไรที่คนเขาไม่เอาทุกคนเพราะมัน <laughs> มันอาจจะสกปรก <laughs> คนอื่นไม่เอาแต่กี้เอานะ นี่ <laughs> ได้อยู่ มันก็ไม่เลวนะ นี่นะทุกคนเก็บเห็ดแป๊บเดียว สิบห้านาทีผ่านไป ใช่ไหมน่ะ ว้าย ว้ายอันนี้ดอกนี้สวยสวยสวยทุกคนสวย อันนี้โอ้ยเปื่อย ว้าว โอ้สวยสวย กรอบมาก ดูค่ะ ความขา โอเค มีอีกไหมเอ่ย โอ้ยทุกคนฝนลงแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะโทรบอกพี่ขุนให้กลับขึ้นรถไปก่อน ไม่ต้องยืนรอตรง ในป่านะคะ <laughs> เพราะว่าแก ไม่มีรองเท้าบูทอะไรเลยค่ะแกใส่รองเท้าหนังเฉย โอเคถ่ายได้แค่ไหนก็แค่นั้นทุกคนจ๋า ฝนมันตกแล้วก็เดี๋ยวอาจจะ เก็บแค่ตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวก็จะวิ่งขึ้นรถ ทุกคนมาดูกระจุกนี้กับไอ ทุกคนว่ามันมีเห็ดกี่ดอกอยู่ในกระจุกเดียวกัน ดูค่ะ สุดยอดแต่ก่อนที่เราจะไปเก็บเห็ดมันปู มาดูนี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานสองดอกน้อยๆ ทำไมถึงกล้าเกิด พ่อแม่อยู่ไหน <laughs> พ่อแม่เธออยู่ไหนเนี่ย <laughs> ขออนุญาตเก็บเลย <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูป สองพี่น้อง โอ้ยลูกกำพร้า เดี๋ยวทุกคนอาจจะเก็บยังไงตัวนี้ไอช้อนอย่างนี้เลยเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ให้กำลังใจไอ้นะ จึง นี่ค่ะ ป๊าดพี่น้องแมว เห็ดหนึ่งกระจุกหนึ่งอุ้งมือค่ะ นับไม่ได้เลยว่ากี่ดอก เนี่ยค่ะ ดูค่ะ สุดยอดไหมเลย สุดยอดไปเลย <laughs> โอ้ <laughs> จะมาเล็มมาตรงนี้เนี่ยมันอยู่กระจุกเดียวจริงๆ สุดยอดค่ะ เก็บเห็ดกระจุกเดียวนี่ก็พอแกงหนึ่งหม้อเลย เดี๋ยวนะ ตัวนี้เก็บยากขอทำงี้ เนี่ยค่ะ เกิดเป็นกระจุกนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดการที่บ้าน โอเค โอเคพอแค่นี้แหละ ตัวนี้อยู่ในหลุมทุกคน ยากว่ะ มองไม่เห็นเลย อืม ไม่รู้อยู่ยังไงจ้ะ เดี๋ยวนะ อุ้ยแดดมาแล้ว ดีใจจังเลย ฝนตกแดดออก โอ้โห เห็ดป่านี้เนาะเกิดเป็นกระจุกนี้เลย เราได้ตัดเขาแล้วทุกคนเราก็ต้องเอานะคะ นี่แหละ ก่อนมานี่ไอดูน้องใบเตยนะ แข่งเทควันโด เข้าไปรอบแปดคนแล้ว แล้วก็จะชิงเข้าที่เข้ารอบสี่คนนะ ไปไม่ถึง แพ้เซอร์เบียเนาะ อืม โอ้ย ทุกคน โอ้ย ไม่อยากให้มันแตก แต่ว่ามัน เกิดอยู่ใต้พุ่มไม้เนี่ย อุ้ย นี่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  สวยสวยอุ้ย อีกดอกหนึ่งอยู่โคนต้นไม้นู่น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  เดี๋ยวจะเข้าไปเก็บ ทุกคนดู หมู่บ้านหนึ่งนะเนี่ย ครอบครัวหนึ่งนะเนี่ย โห ไหนๆก็แกะเข้ามาแล้วก็จะเอาเหอะ เอ๊ะ โอเค ปิดไปอีกค่ะทุกคน นี่ให้เขาอยู่ในนั้น อืม โอ้ย ทุกคน นู่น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 เหลือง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  <laughs> โอ้ย ตายตายตายไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลกจริงๆ เอ้า เดี๋ยวนะ ทำไมวันนี้มันหมานอีกแล้วทุกคน <laughs> นี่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 โอ้ยงามด้วยอ่ะ ดีต่อใจอีกแล้ว เฮ้ย มันดีใจ หลายคนอาจจะคิดว่า ไอเคยไปอ่านเจอนะ คอมเมนต์ที่แบบ แย่ๆ ไอหมายถึงว่าไอไปเจอที่ คอมเมนต์ของคลิปคนอื่นอะ ที่แบบเวลาเขาเจอเห็ดแล้วเขาดีใจดีใจ ก็มีคนไปคอมเมนต์แบบ โอ๊ยยังกะเจอทองเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอเห็ด <laughs> ก็มันสนุกทุกคน ถ้าใครได้มาเข้าป่าเก็บเห็ดคุณจะรู้ว่ามันท้าทาย ท้าทายมากนะคะ โดยเฉพาะป่าที่มันไม่ค่อยมีเห็ด ป่าที่มันไม่ค่อยมีเห็ดแต่เราอะ หาเห็ดเจออย่างเงี้ย เออ มันท้าทายจริงๆค่ะ ท้าทายความสามารถเรา การหาการมองเห็นสายตา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ไม่เอาเนาะ ดูเจ้ามอสกลุ่มนี้ค่ะ เป็นมอสอีกชนิดหนึ่งนะคะ น่าจะกินได้เนาะ คล้ายๆผักกาดเลย ผักกาดฝอยๆ หรือปะการัง เหลืองอ๋อยเลยค่ะ สวีเดนเนี่ย ป่าเยอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ป่านะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกป่าจะมีเห็ดนะคะ สำหรับใครที่อยู่ใกล้ป่าเห็ดนะคะ หมายถึงใกล้ป่าที่มีเห็ด ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคนคนนั้นไปนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ใกล้ป่าเห็ด เราก็ต้องตามหานะคะทุกคน ใช่ วันนี้ก็เจออีกดอกหนึ่งค่ะ แต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆเห็ดพิษอะ เห็ดเกือบจะจมน้ำแล้วค่ะ น้ำเจิ่งเต็มหมดแล้วตรงนี้ ทุกคนดู เนี่ยค่ะ <laughs> น้ำ ตรงนี้ไอเคยมาเก็บประจำนะคะ แต่ว่าอันนี้ มีแต่รอยคนเขาเก็บไปหมดแล้วนะคะ ไอก็มาเล็มเอานี่แหละ เล็มตรงที่คนเขาไม่เห็นหรือคนเขาไม่เอา นี่ไง ใครไม่เอาแต่ไอก็เอา จึง เข้ามานี่ยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยค่ะทุกคนตั้งไม่ได้เลย เละไปหมด ล้างมือกัน <laughs> อุ้ยน้ำเย็นน้ำใส น้ำฝนค่ะ เดินมาเจอสองพี่น้องนะคะ แล้วก็คุณทากค่ะ คุณทากนี่ สีดำมิดเลย สองพี่น้องนะคะ ทุกคน ไอไม่เอาหรอกเนาะให้ถ่ายให้ทุกคนดูเห็ดผึ้งขาลายหมวกสีส้มนะคะ นี่แหละ ไอ้กำลังคิดว่า ไอจะเดินลงไปที่รถแล้ว <laughs> โอ้ย มาเจออีกแล้ว ดูความยาวของขาเห็ด เห็ด เห็ดกำลังดูดน้ำขึ้นไปค่ะ เพราะตรงนี้เป็นน้ำเลยทุกคนนี่ มาเก็บเห็ดก็มีมาวิเคราะห์น้ำวิเคราะห์ป่าวะติ <laughs> เจ้าก็คือบอกเก็บเก็บไปโลด เจ้าเว้าเฮ็ดยังวะติ นางไอกี้ผู้ชอบบรรยาย เนี่ยทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทุกคนดูไอเก็บเห็ด ไอว่าประมาณอ่ะตีไปสักครึ่งชั่วโมง เนี่ยค่ะ อืม ทุกคนเบิ่งเบิ่ง ไอเงยหน้าขึ้นมา ทุกคนดู มันบ่แม่นของง่ายเฮ็ดมือเนี่ย ป้าดพี่น้องแมว ไอเห็นเห็ดงามอีกแล้ว เป็นไปได้จังใด เขาเจ้าคือบ่เห็นจ้ะ ฮะนะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ถ่ายรูปกันเด้อพี่น้องแมวเด้อ เขาเจ้าคือบ่เห็นจ้ะเพราะว่ามันอยู่ติดทางตรงนี้นะ เดินจากตรงริมทางมาประมาณ ฮอดอยู่บ่ห้าเมตรหกเมตรนี่แหละจ้ะ นี่นะ อันนี้เกิดเป็นกระจุกอีกแล้วค่ะ เนี่ย เกิดเป็นกระจุก ตอนนี้แดดสลับครึ้มจะแดดมาแล้วก็ แดดแดดหลบๆอ่ะเออ เดี๋ยวแดดแล้วก็เดี๋ยวแบบ ครึ้มแล้วก็ฝนกระชากมาลมกระชากมา โอ้ย อันนี้เละเอาไว้นี่แหละค่ะทุกคนนี่ ดูเห็ดกลุ่มนี้ เห็ดหมู่บ้านนี้ของพวกเรา โอ้มันจะสวยๆขาสวยๆนี่ สุดยอดเลย อุ้ย ทุกคนเจอน้อง ไป น้องเน่า <laughs> น้องเน่าโอ้ย ทุกคนไอ้มาแคะเอาเห็ดค่ะ เมื่อตะกี้แคะไปได้สองต้น ตรงนี้นะเอ่อมันเป็นจุดที่ไอเคยเจอเห็ดเยอะๆอยู่ตามโคนต้นสนค่ะแต่ว่ามีคนมาเก็บไปหมดแล้วแหละก็มาหาเจอที่มันซ่อนอยู่อย่างเงี้ยค่ะทุกคนดูดูขาเห็ดดู เนี่ยชนะเลิศเลย นะคะ สวยมากอู้พี่น้องแมว นี่สี่เกลอ ทุกคน แดดยามเย็น แดดตอนหกโมงเย็น ไอเดินขึ้นเขามาอู้สุดยอด ไอบอกพี่ขุนว่าไอ เดินมาดู เดินมาดูเห็ดที่อยู่ตามริมทางเนี่ยค่ะ โอ้ยทุกคนร้อน ทุกคนจ๋า ดูสภาพไอ คืออากาศมันร้อนร้อนเพราะว่าเรา อุ้ยมีหมาตัวหนึ่ง เอ้า เจ้าของเขาอยู่ไหนอะ เฮ้เฮ้ เขาหาเจ้าของเจอแล้ว <laughs> เออ นั่นไง ไอไม่แน่ใจว่านี่คือเห็ดอะไรทุกคน เดี๋ยวนะ ว้ายทุกคน มันคือเห็ดผึ้งเด้นี่นะใช่ไหม ว้าย เห็ดผึ้งที่แบบ มันเป็นแข็งๆ มันเป็นเอ่อ น่าจะเป็น röd brun stensopp ที่มันยังเด็กอยู่อะค่ะ ว้าว หมาหนึ่งดอกหมาอีกหนึ่งดอกจ้ะ โอเค ไป เดินอีกแป๊บหนึ่งไอบอกพี่ขุนว่าไอเดินสักประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงไอก็จะลงไปนะคะ ไอได้ยินเสียงอะไรทางนู้น <laughs> เลยรีบมอง มอสเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ทุกคน ออกเป็นสีแบบ น้ำตาลแดงนะคะ สวยมากทุกคนสวยมาก เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้นะ ทุกคนขึ้นมา ขึ้นมาบนเขานะคะ มองไป <laughs> ตรงนู้น ตอนแรกคือจำจุดไม่ได้ไง มัน บนเขาอะมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่มีเห็ด ไอ้ก็เดินวนอยู่ <laughs> มาเจอจนได้ทุกคน เออมันจะเกิดอยู่ที่เดิมอย่างที่ไอ้บอก นี่ไง <laughs> เจอแล้ว ไม่ได้มากมาย แต่มันก็สวยอยู่ พอได้ทุกคนพอได้ <sighs> หอบเลยจะบอกให้ เหมือนเขาแบบรอฝนเนาะ เหมือนเห็ดมันแบบ เริ่มแก่ค่ะ สังเกตดูดอกเขาจะแบบ เสียงรองเท้าบูทไอ นี่ โอเค ได้อีกกลุ่มนึง โอเค ไอคิดว่าไอจะ วนกลับแล้วนะคะทุกคน เห็ดไอก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ได้เท่าๆกันกับวันที่ไอไปเก็บที่ป่าแถวๆบ้านนั่นแหละ แต่วันนั้นน่ะ เอ่อ ไอเก็บเห็ด อาจจะดอกเล็กกว่านี้นิดนึงนะคะ แต่วันนี้เราก็ได้เห็ดผึ้งหวานมาเพิ่มนิดหน่อยนะคะ จริงๆเห็ดผึ้งหวานนะมันมันเจอเยอะอยู่นะ แต่ว่าป่านี้เห็ดผึ้งหวานเขาแก่แล้วค่ะ แก่แบบเน่าอ่ะ เออ น้องซ่อนค่ะทุกคน น้องซ่อน ซ่อนอยู่ใต้ต้นยุง นี่ โอ้ย ทากนะคะ นี่ ทากนี้เขาไม่ได้กิน เลือดเขาไม่ได้กัดเรานะคะ เขากิน กินพืชค่ะทุกคน อืม ก่อนกลับบ้านทุกคนมาเล็มริมทางแป๊บนึง ที่พี่ขุนจอดรถรอนะคะ นี่ <laughs> ได้สองดอก จะบอกว่าเขาตัดไม้ริมทางมันก็ ทำให้เห็ดของเรา ไม่เกิดนะคะ ปีนี้ปกติตรงริมทางนี่ไอ ออกมานี่จะเยอะเลยนะ แต่ปีนี้ไม่ค่อยมีค่ะ ดูรอยเขาค่ะ เขาเอาไม้อะมากองไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนดูเศษไม้เต็มไปหมดเลย การขน ขนส่งนะคะ ก็ทำให้เขามาทำลายป่าเห็ดฝั่งนี้ด้วย ไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไง แต่เอาเป็นว่ามันแบบมันมันไม่ค่อยมีเห็ดนะคะ อยู่รอบๆก้อนหินนี่แหละ อืม พวกนางก็ซ่อนอยู่ แต่ป้าไอ๋ก็หาเจอ <laughs> ขานางสวย เดี๋ยวจะพาหาตรงนี้ ใต้ต้นสนน้อยๆ แล้วก็ดอกนึงอยู่ตรงนู้น หูดอกนี้สวยมาก นี่ค่ะ นี่ขา เบบี สองคนสวยเลย ทุกคนเกือบเหยียบ เนี่ยค่ะ เนี่ยมีคนมาเหยียบ มุนเอเละ มุนอัญญะ มันก็สมควรจะเหยียบเพราะว่าใบไม้สีเหลือง มองไม่ออก ไอตัดใจไม่ได้ทุกคนไอยังเดินเลาะริมทางอยู่ อืม มี ไอมาเล็มจากที่เขาเก็บไปแล้ว <laughs> ริมทาง ริมทางของแท้ ว้าว มีดอกหนึ่งเล็กไปหน่อย ลมก็แรงมาก น่ากลัวจริงๆ นี่ค่ะทุกคนฝีมือเก็บเห็ดริมทางของเราวันนี้ เดี๋ยวเอาไปรวมกันนะคะ ทุกคนมาดูเห็ด เอาออกมาจากตะกร้า มันเยอะมาก โอ้ย ดูดิ โอ้โห วันนี้น่าจะ น่าจะสองกิโลได้อะทุกคน นี่ห้าทุ่มนะ ไอเพิ่งจะทำงานบ้านเสร็จนะคะ ทำขนมด้วยนะคะ กว่าจะได้เอาเห็ดออกมาใส่ถาดไว้เนาะ เดี๋ยวผึ่งไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำความสะอาดค่ะ ให้เขาหมาดๆน้ำนิดนึงเนาะ ส่วนเจ้าเห็ดผึ้งนะคะทุกคน เขาก็ไม่ค่อยจะสวยนะ ไอ้ลองดูแล้วไม่เป็นหนอนแต่ว่ามันจะเป็นคล้ายๆเป็นแบบเหมือนเขามีสนิมอะค่ะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยค่ะ เขาเรียกไอเรียกสนิมอะเนาะ แต่จริงๆบางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นเสี้ยนดินเข้าไปกิน แต่เจาะดูแล้วมันมันไม่มีเสี้ยนดินค่ะ แต่ก็จะต้มไว้กินกับน้ำพริกพรุ่งนี้นะคะทุกคน นี่